คุณคิดว่าใครเป็น
คล้ายๆเดิมเลยว่ะ
เออ
เอางี้นะ
คุณทำตัวเหมือนคุณเป็นอะคุณเป็นนั่นแหละ
ไม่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 เราทีมเดิม มันมีหลักการอยู่อย่างอย่างสตางค์ reaction เดิมเหมือนเกมที่แล้วแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ อ่า
อ่ะ
ถ้านั่งแววตาวินนี่เหมือนเดิม
เออ
คนเดียวที่เปลี่ยนไปคือ คนเดียวที่เปลี่ยนไปคือ
ฟังก่อนนะฟังก่อนนะวินนี่พูดว่าเป็น stalker แล้วไม่มีใครที่เอะใจหรือคัดค้านเลย
เออ
แล้วมิ้นตายไปแล้ว
อืม อืม
สตางค์ดูไม่ใช่
อืม
คุณสองคน
โห
อุ๊ยอ่าวิเคราะห์ได้ดี
มันเป็นอย่างนั้นเลย จากการวิเคราะห์คิดว่าเป็นอย่างนั้นเลย
อ่ะไม่เชื่อ
ทำไม
รอดูรอดู
ทำไม
ตอนนี้เหมือนจับทีมมันอีกแล้วนะ
เออ
เขาก็พับเกิลอีกแล้วสามคน
เหมือนเดิมแล้วโดนไกลอีกแล้ว
ไอ้จริงว่าเหมือนเหมือนพี่มอนเขาแค้นอ่ะ
เหมือนเดิมเออ
เขาแค้นจากแมตช์ที่แล้วอ่ะ
อ่ะ
เชื่อไหม
แกไม่ได้แกไม่ได้จะพูดแกพูดเลยอย่ามอน
จับมือฆาตกรเมื่อกี้
วาย
เนี่ย เป็นเซีย
เปิดเลยเหรอ
เห็นเลย
อ่ะ
อุ๊ย
อันนี้คือคนดี
เออ
อันนี้คือคนเลว
โอ้โหรู้
ใช่
แล้ว
ผมชี้สตางค์
อุ๊ย
แล้ว
มันเป็นลงอย่างนี้
เอ้า
วาย
เอาดี
เออ
เอาดีๆถ้าตามไม่ใช่ตาหน้าแขวนพี่นะ
เออ เดี๋ยว
โอ้ยสนุกว่ะสนุก
เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง
เอา เอา
เดี๋ยวก่อน
สนุกแล้ว
มั่นใจเปล่า
แล้วทำไมทุกคนต้องเชื่ออีนีโอฮะ
คือผมอะรู้ทุกอย่างแต่ผมอยากให้มันโม้ไปก่อน
มั่นใจนะ
เอออ่ะเหลือวินนี่ยังไม่ได้พูดวินนี่หนูไม่ได้โดนจุนะคะหนูพูดได้
กำลังวิเคราะห์อยู่